นี่ครับ มื้อนี้สิพามาแถวอิเคฮาบาระนะครับ อิเคฮาบาระ อิเคฮาบาระยามค่ำคืนครับ ตอนนี้ใกล้สิค่ำแล้ว ผมสิพาไปแถวอิเคฮาบาระ อิเคฮาบาระ แถวนั้นอาจสิขายของเก่า ขายของหยังหลายๆ อย่างนะครับ ขายหำปลอม หีปลอม ขายตุ๊กตาปลอม มีทุกอย่างนะครับ ตามไปดูนะครับ แต่ผมอาจสิบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งของหมู่นั้นนะครับ ผมอาจสิพาเดินย่างผ่านซื่อๆ นะครับ เดี๋ยวไปตามกันนะครับ นี่นะครับ ยามค่ำคืนของโตเกียวนะครับ ช่วงแถวอิเคฮาบาระนะครับ แถวเมโนะนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วนะครับ นี่ครับ ยามค่ำคืน สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่านะครับ สำหรับบ่าวขอนแก่นอินเจแปน มื้อนี้สิพาไปไสนั่น รอติดตามชมกันนะครับ ว่าบ่าวโจสิพาไปไส สิพาไปเลาะแถวใด ติดตามกันเลยนะครับ ยังอยู่โตเกียวคือเก่าครับ ของเก่า โตเกียว เดี๋ยวติดตามนะครับ